ยังไม่ทันจบ เอาเลือกมา แม่รอถือของอยู่เด้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่พาไปย่าง Big C ครับ พาไปตากแอร์เย็นๆ พาลูกชายมาย่าง Big C เล่นนะ มาชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พาลูกชายมาย่าง Big C ครับ ไปเบิ่งว่าสิได้หยังกัน ไปเลย มาจากกันนั่นตัวนั้น จากสวนสัตว์นำกันตัวนั้น คนหลายครับ คนมาทั้งเข้าสวนทั้งเข้าแอร์บัดนี้ เนี่ย โอ้โห บ่ได้ธรรมดาเลย แม่ไก่อยู่นี่ ไปเบิ่งไก่ดิล่ะ สิกลับไปกินบ้านนะ ที่นี่ก็ไปพายายไปกิน ไปเขาไปกินเลย เดี๋ยวพาเขาไปนั่งในก่อน เขาไปนั่งใน คิวยาวบ่แค่นั้นเลย ฮะ เด็กน้อยมันมักไปหยังเด้ คิวยาวซื้อใส่กระปุกไว้ เราจะค่อยมาเอา
สั่งเอา
เออ สั่งไว้ เราจะค่อยเอามา หืม
ไม่ชื่อ
คือหยัง
มันมีขนมอยู่
นี่เดี๋ยวแม่สั่งไก่ให้ก่อน รอแป๊บนึง เอาตัวใด ไปนั่นคือบ่ไปนำแม่ แม่สั่งให้ ไปหาแม่เด้อล่ะ เดี๋ยวยัง ไปยังไป นี่มาพี่ นี่ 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 ถอยหลัง ถอยหลัง ลองดู มาซื้อหยัง มาซื้อหยัง
ไปเสียใจ ที่
ไก่ KFC ไปกินไก่ KFC
แล้วพาไปซื้อ
ซื้อของ ไปยัง เดินเร็วๆ เอาตรงนี้เอาตรงนี้ เสียงเพลง สิไปเอาหยังก่อนว่า
ไม่เป็นขนม
ให้เป็นขนม
ทำไม่น้อยมาก
ฮะ
ทำไม่น้อยมากที่สุด
อ๋อคือว่าถามแมว เอาพี่เอาพี่ แต่คนมาเบิ่งตัวนี้ มาแล้ว ยังมาฟังนี่
ในด้าน
ท่านใดที่กำลังมองหาสินค้า
ด้าน
ของเรานะคะวันนี้
ผมเห็นแล้ว
เห็นยัง
สต็อกของเราลดสูงสุด
เดี๋ยวพาไปเบิ่งของมัน
กันเลยนะคะคุณลูกค้า ราคาเริ่มต้นที่ตัวละ 94 บาท
ก็แจกให้หมา
74 บาท 154 บาทกันเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นของคุณน้องคุณหนูของคุณ
ก็แจกให้หมา
เคยมาแล้วเนาะ
เราก็นำมาจัด ลดราคาให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเลยนะคะคุณลูกค้า
อย่างนี้
ของเรานะคะวันนี้เราก็นำมาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเลยนะคะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า
เกือบเกือบเกือบ
อะไร
เกือบหลาย ฮะ งานติดละ นี่จะพายเบิ่ง ของเยอะแยะเลย
แม่มูเว้น ชอบขนม
นี่แหละอยู่ข้างหน้าแหละ นี่ดินี่เอาล็อกนี่ก่อนเอา เอาเบิ่ง นี่มากลายขนม พาลูกชายมาตากแอร์เลยนะครับ งานหา Big C Big C ศรีสะเกษ ไปเอาอะไร หยิบมา มีแล้ว อยู่เฮือนมีแล้ว เสียเอากันของเล่นด้วยนะ มีของแถมอันนี้มันมีของแถมดอกเนี่ย ไปเบิ้งไปเบิ้งล็อกไหมมันว่าเอาล็อกนี่ นี่เอาเบิ้งล็อกนี่ นี่เบิ้งล็อกนี่ เดี๋ยวเบิ้งเสียยังหยิบมา เดี๋ยวตัวไหน เลือกเลือก หลากหลายขนม เอาอย่าง เป็นนั่งนี่ <coughs> ไหนอีก <laughs> ช่วงวันหยุดปีใหม่ครับ พาย่าง Big C เล่น
ได้อยู่ แต่แกอันนี้ที่ใจอยู่เลย
ฮะ
อันนี้ที่ได้อยู่
ขนมมันบ่ ของเล่น บ่แม่นของกินหาของกินไป จะเอาอะไรอีกเอ่ยเอาเลือกเลือกเอาเต็มที่ เลือกเต็มที่ ตะกร้าบ่ได้มานำ <laughs> เอาตะกร้าครับซื้อขนม ถือใจหลายเดี๋ยวมาเลาะ ไปจำได้อยู่บ่บางใดเมื่อกี้ นี่แหละ ไปล็อกนี่ละมั้งนี่บัดนี้ มาตัวยัง นี่มาล็อกนี่ นานๆเดี๋ยวมาซื้อที่นึงครับ ช่วงเฉพาะช่วงวันหยุด เอายังอีก
เราเคยกินแล้ว เราเยอะแค่ไหน อันนี้ไม่กินได้
พอมันเป็นดอกฝรั่งหรอไป ไปทางอื่นออกไปพ้น
นี่คือฉัน
มันกินเป็นแนวมันกินเนี่ย ได้อีหยังอีกครบยังนี่โอ้ยมีแต่ของเล่น พอละ แม่รอ <laughs> ยังไม่ทันจบ เอาเลือกมา แม่รอถือของอยู่เด้ เพื่อลูกชายครับผู้เดียว อยากกินหยัง เห็นเลือกเองจัดเองเลย
มันไม่เห็น ซุปอ่ะ ยำนั่นบ่
พอแล้วพี่น้อง ให้เลือกเองตามสบายเลย ตามใจ นานๆได้มาเลือกทีนึง บ่ได้ซื้อตลอดครับ คันซื้อของเด็กน้อยถ้าซื้อมันสิบ่ค่อยถูกใจต้องให้เลือกเองมากกว่า ไปหาแม่ ไปได้หยังมา มาโซ่มึงดิ <laughs> มาโชว์ดิ เบ็ดเสร็จ <laughs> ของขนมไปยัง ได้ของเล่นได้ของกิน กับขนม
มันคือขนม
เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
อร่อย
เอาอีหลีเลยนะ
ยัง500